แสงลำไรถ้าเป็น Haworthia แสงลำไร
ดูไม้สวยๆร้าน Aum Haworthia นะอ่านี่นะฮะ
สวัสดีค่ะ ถามได้
นี่ฮะ อันนี้ลูกค้าเยอะฮะนะไม้สวยๆทั้งนั้นเลย
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย ตัวไหนคะ อันนี้สายป่านดวงใจด่างค่ะ
โอ้โห
ตัวนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะตัวนี้เป็นไม้ออกไม้ผล
อันนี้อะไร
นี่สายป่านดวงใจโอ้สวยฮะสวยฮะสวย
อะไรค่ะ
อื ม
สวยมากเลยสามร้อย
ใบอ๋อ
อ่า
ตัวนี้เป็นนางฟ้าจำแรง
สายป่านดวงใจด่างด้วยสวยงามฮะสวยงามเนี่ยสุดยอดเลย
ตัวนี้สวยค่ะ ตัวนี้ตัวด่าง
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
วันนี้พามาชมไม้ที่สวยร้านคุณ Aum Haworthia นะฮะ
ริบบิ้นริบบิ้นริบบิ้น
อืม
ริบบิ้นเขียวค่ะ
อ่า
ถ้าเป็นชมพูเออถ้าเป็นแดงแดงชมพูไม่ได้เอามา
ริบบิ้นชาลีเหรอ
อ๋อ ใช่ริบบิ้นชาลีค่ะแต่ไม่ด่าง
อันนี้เหรอคะริบบิ้นชาลี
อ้าว
โอ้ยอันนี้มัน
ไม้ที่สวยเยอะเลยฮะนะ
สีเขียวอ่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ห้าสิบบาททำ
เนี่ย
เอาไปเลยไป
เอง
โอ้เอาแล้วเห็นราคาถูกเนี่ยหยิบเลยฮะสวยฮะสวย
ห้าสิบบาท
เราสามร้อยอ่ะขอไปก่อน
อ่า
ผมเอามาขายในราคาเบาๆค่ะ
นี่ฮะ
อันนี้ก็ห้าสิบบาทใช่ค่ะ
นี่ฮะไม้แขวนสวยๆเลย
ในคาราบาวเพราะว่าปีใหม่เลยอุมาออกให้ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
เดี๋ยวอุมาออกให้
อันนี้
อ่านางฟ้าจำแรงอ่ะ
ไหนคะอันนี้อันนี้จะเป็นอ่านางฟ้าจำแรงค่ะ
อ่า
เท่าไหร่อะลูก
ตัวนี้ห้าสิบบาทอุมาขายพวกนี้ห้าสิบ
โอ้โห
อ้าวจำแรงเอามันแปลกอะ
บาทหมดเลย
อ้าวฮะลูกค้ารีบรีบคว้าเลยฮะนะ อื
ห้าสิบบาท
มห้าสิบบาทต้องรีบคว้าเพราะมันสวยฮะสวยน่ารักด้วย
ไม่ด่า
เนี่ยฮะ
ใช่เป็นตัวเขียวแต่ว่าให้
เหมือนนกมัน
อ่า
ปีกเลย
สวยมากเลย
สวยเนาะ อ่านี่ใบเขาสวยนี่ใบสวย
อันนี้จะเป็น
ดอกสวยด้วยนะ
เดี๋ยวอมคิดแป๊บนึง
ฮะ
หญิงอันนี้ลืม อันนี้นี่นี่
เออ
แพรทองเอ้ยแพรไม่ใช่แพรทอง
อ๋อ
อันนี้คือแพรแพรเงินค่ะ แพรเงิน
อืม
อ่ะเดี๋ยวหมดอยู่ตรงนี้
ค่ะ
อืม
แหละ
แล้วตัวนี้อะไร อันนี้คุณนายตื่นสายด่าง
โอ้โห
เอาซื้อทีเดียวได้สองอย่าง ใช่ทำไว้เอง
วันนี้ ร้านคุณอุ๋มลูกค้ารุมแล้วฮะนะ <laughs> ว่าไม้ราคาถูกนะน่ารักน่ารักอะเออ
อันนี้เป็น นี่ค่ะ
ใช่ไหมอันเนี้ย
ห้ากระถางร้อย
อืม
ตัวนี้มีดอกเป็นสีออก อุ้มถ่ายไว้ค่ะ เป็นสีออกออก
ของเรามีสีชมพูแล้วไง
ออก
แต่มันไม่เหมือนไม่เหมือนปกติเออเรา
จะชมพูก็ไม่ชมพู
อืม
มาแลกกันซื้อแล้วเรามาแลกกัน
ที่ที่ที่ไม่ใช่ด่าง
เอาต้นนี้ แล้วเขาจะเอา
ใช่ อันนี้คือด่าง
นี่ฮะ ไม้ราคาถูก
อันนี้อันนี้สวย
ลูกค้า
อันนี้ไหล
มากันเยอะเลยฮะนะ
หนูอันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือนางฟ้าจำแรงค่ะ
รุมเลย
อ้าวถามแล้วถามอีก
เป็นตระกูลองุ่น
อืม
ถามแล้วถามอีกลืมเดี๋ยวแม่ค้าว่า
ไม่เป็นไรถามได้เลย ถามได้ เพราะ
อืม
คนแก่ก็เงี้ยแล้วเรือน
ว่าถ้าถ้า ถ้าถ้าว่างที่จะเข้าไปดูใน YouTube อุ่มมีอุ่มพยายามจะลงสอนไว้ใน YouTube Aum Haworthia ค่ะ
อืมนี่ฮะ
ลองเข้าไปดูของอุ่มได้
นางฟ้าจำ
ฟ้าจำ
นี่ฮะไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะ
อย่างนี้โอเค
เนี่ย ดู
อ่ะอุ๋มเขียนไว้ให้แล้ว
ของของป้าอันนี้นะคะ
เนี่ย
จะได้ไม่งง
วันนี้ไม่ต้องถามราคาฮะวันนี้ดูอย่างเดียวนะเพราะว่า
กระถางแล้วแฝนไว้ก่อน
เนี่ย ลูกค้ารุมฮะวันนี้ลูกค้ารุม
ค่ะลุง
เยอะอ่า
ไม่มีเวลา
อ่าไม่มีเวลาคุยกันเลยไม่ไม่ถามราคาแล้วให้ดูว่ามีไม้สวยๆก็แล้วกัน
อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวรอบหน้านะพี่เล็กนะ
อันนี้อะไรอะลูก
อืมใครสนใจก็
ค่ะ
ทักไปเลยฮะที่
อันนี้ภูด่างอินโดค่ะตัวนี้มาจากอินโด
Aum Haworthia นะนะ
เอาไว้ก่อนลูกเอาฝากไว้
อืม
เอาเอาฝากไว้นู่น
โน่โน่นะมีไม้เยอะๆโอ้โห แม่ค้าวิ่งวุ่นเลยฮะนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นี่มีคนมาช่วยเยอะแยะเลย <laughs>
ไม่ได้ดูราคา ไม่เป็นไร